สวัสดีครับเพื่อนๆนักกอล์ฟมือสมัครเล่นนะครับผม สำหรับวันนี้นะครับผมก็จะพาเพื่อนๆนักกอล์ฟนะครับ ไปดูพาสามศรีนครินทร์กันนะครับ ว่า เก้าหลุมของพาสามเนี่ยนะครับ จะโหดแค่ไหนนะครับ ตอนนี้ผมอยู่ที่ สนามกอล์ฟพาสามศรีนครินทร์นะครับ อยู่ที่สนามพาสามนะครับ ดูบรรยากาศโดยรวมกันนะครับ ตอนนี้ ก็เป็นอากาศตอนเย็นๆนี่นะครับ พา แฟนผมเองมาตีนะครับ
ใช้เหล็กไหน
เออ นี่ไง ถามโปรสิ
โอ้
เธอคนแรกเลยนู่น
ครับเอาแซเวจเหล็กเดิมได้เลยครับ
ห้าสองนั่นแหละ
เอาแค่นี้เหรอมันจะข้ามน้ำไหม
อ่า เดี๋ยวมาดูวงแรกกันนะครับ ว่าเขาจะเป็นยังไงนะครับ <laughs> ของพี่ก็ออก เอ เวทเลย
เหมือนนำได้เลยครับลูกแรก
อืม
พี่ลองดูก่อนครับว่ามันจะได้ระยะขนาดไหน ห้าสองเลย
อ่าใช่
แป๊บนึงนะปักหนักแล้วจะได้ไม่ระแวง
เออเวลาวางเนี่ยมันมี อะไรเป็นตัวกำหนดไหม
หลักๆวางให้ลูกมันลอยอะพี่ วางให้ข้างหลังเนี่ยมันไม่ติดอะไรนะครับเราสวิงสวิงเสริมลูกได้ นะครับแค่นี้แหละครับแล้วก็วางให้ลูกมันไม่จม
อืม
ถ้ามันจมอยู่ในรู
แล้วเราต้องดูไหมว่าไปไหน
ครับ วิธีการเล็งใช่ไหมครับ
พี่เห็นบางคนแบบโอ้โหเอาสักขอบบางคนก็อยู่กลางบางคนก็ ซ้ายขวา
อ๋ออันนี้ใช่ครับ ถ้าพี่ปักฝั่งซ้ายของ tee off อ่ะพี่ลองมองไปครับพี่เห็นเราจะมองไปวิวขวาไหม แล้วเราลองมองมองฝั่งนี้พี่ ลองมายืนฝั่งนี้เลยครับ พี่มองลองมองไปครับ
อืม
วิวมันเข้าไปฝั่งนี้นะครับ
อ๋อ
ใช่เพราะฉะนั้นถ้าพี่กลัวตกทรายพี่ปักฝั่งนี้ตีมันก็จะไม่เห็นทรายนะครับ
อืม ให้ตาเราไม่ระแวง
อ๋อ
ใช่ใช่ครับ
แค่นั้น
ก็มันเป็นเรื่องของการบริหารความเสี่ยงครับ
เออ
ถ้าพี่รู้ว่ามันไม่เสี่ยงนะพี่กล้าเล่นประสิทธิภาพมันถึงจะออกครับ
อ๋อ
แต่ถ้าพี่เราเล่นด้วยความกลัวเล่นด้วยความระแวงมัน
อ๋อ
ตีไม่โดนใช่ไหมครับ
แต่ไม่ได้มีผลต่อต่อทิศทาง
มีผลครับพี่ลองตีทั้งสองลูกเลยครับลองตีลูกนี้ลูกหนึ่งตีลูกนี้ลูกหนึ่ง ลองตีได้เลยครับ
ตีเลยครับพี่
เนี่ยคลายแล้วยืนหันมองเป้า
ตีอย่างนั้นระวางเลยนั่นแหละ
ใช่หรอ ยังไง
เอาเลยครับ
ยังไงนะลืมเลย <laughs> พอออกสนามแล้วก็ลืมเลย
เออ ดีไปดีไป เออ นั่นแหละนั่นแหละตีไปเอาตรงนี้ตรงนี้ตรงนี้ ตีตรงนี้ นี่ตรงนี้
ทำไมขุดอ่ะ
แล้วหันมองเป้าไปได้เลยครับ
เออ <laughs> ดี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 
ทีนึงครับสุดท้ายแล้วครับ
น้อง ใครที่ที่จะไปเล็งหลุม
ใช่เล็งมาเท้าผมได้เลยเนี่ยตั้งเส้นดำมาเท้าได้เลยครับ ได้แล้วครับแล้วถ้าเบากว่านี้มันก็เลี้ยวลงแล้วมันแหลม
อ๋อโอ้นี่ไงเราอยู่ตรงพอดีหลุมเลย
ใช่ครับ
ถ้าเราเบากว่านี้ก็คือ
ใช่
เฮ้ยลงลงลง
สวยเลยครับ
เกือบลงเลย
ลองจบดูครับ
อย่า
อย่างเวลาเล็งเนี่ยแคดดี้จะบอกพี่ครับอันนี้คือกลางหลุมใช่ไหมครับ
อืม
นี่คือซ้ายใน
อืม
ซ้ายปากหลุม ซ้ายลูกหนึ่งซ้ายหลุมหนึ่งเนี่ยครับ
อืม แล้วแสดงว่านี่พี่
อันนี้พี่เล็งสักซ้ายปากก็พอครับ
ซ้ายปาก
ใช่ครับ
ปากอุ้ยเอาไปไปไป
เบาไป
เอานิดนึง
ไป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 วันนี้กลับวันนี้วันนี้
แล้วก็พัดให้มันชนหลังหลุมได้เลยครับ
พี่ควรจะต้องเล็งซ้าย
นี่นั่นแหละครับระวังเส้นดำให้ตรงครับเมื่อกี้ซ้ายไปใช่ไหมครับ
เอาไปเลยเว้ย เออซ้ายไป
ไม่ลงสักทีออกสิบ
สวยเลยครับ
ถึงเหรอ
เป็นไงบ้างครับคุณอ้อ
เฮ้ยดีดีง่าย
ง่ายไหมครับ
ไม่จะยากถ้าเกิดตีแค่นี้
พาสามก็แค่นี้ครับ เดี๋ยวเราไปดูช็อตนี้นะครับว่า คุณอ้อ อุปสรรคข้างหน้าคือ
น้ำ
น้ำนะครับระยะอยู่ที่กี่หลานะแคดดี้
สามสิบหลาสามสิบห้า
สามสิบหลาจะไว้บนทรายทำไมเล่า
เอาเหรอ
ห้าหลาครับ
สามสิบห้าหลา
ครับ
สามสิบห้าหลา ออนที่สวย
ระวังนะครับ
โอ
ระวัง้ โฟนะครับ โฟนะครับพี่ อ้าว
control ไม่ได้นะคะพี่
เพิ่งหัดตีนะครับ
พี่หัดตีนะคะพี่
เออดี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 ไปไหนวะน่ะ
เป็นวิชาการ
พี่ควรจะไป drop ไหม
เดี๋ยวเอาใหม่กันเลย
อ่ะ
เอาใหม่เลย
มาถ่ายแล้วบ้างเราก่อน
อ่ะโอเคโอเค
เออพี่มา
มันเกือบเอาประตูเลย
อืมพัตเตอร์ตีเนี่ย
เอาค่ะคุณนิโรธ เออเพราะเรา เมื่อกี้เราปิดหน้าไม้มันเลยไปนู่นเลย โอเคโอเค
นี่เป็นไงฟึบ
สวย
ฮ่อไม่
สู้
เดี๋ยวก็ตกน้ำอ้าวเธอ
อ่อน ไหลอีกปะ
อืมมันก็ดีกว่าตกน้ำ
ตี
เอ้ยอะ
ตรงนี้อ้าว
แล้วทำไมมันอยู่ตรงเนี้ย
ตรงนี้ก็ได้มันไม่ยากไง
อ๋อเออมัน
ไอ้ยไปตีไม่ได้
เออฉันตีไม่ได้
ทำไมตรงนี้
วางด้านหลังก็ได้นะ
อย่าไปกดลูกสิเขาบอกให้
ข้างหลังเนี้ยเหรอ
วางด้านหลังก็ได้
วางเบาๆ
วางด้านหน้า ทำเลยมือ
เอาเร็ว
เปิดหน้าไม้
ไปก่อนไหมครับ
เอา
ถ้าตีไปเลยนะปล่อยให้ไปเล่น
โอ้
<laughs> ไปไหนเนี่ย
ขุดอะ
มา
ครับเดี๋ยวรอแป๊บนึง
มันต้องยืดตัว
ไม่เป็นไรเดี๋ยวพี่จะตีตรงนี้ต่อเลย
เอาเลยครับ
เอาเลยค่ะเอาเลยค่ะ ใส่เต็มตาเลยว่ะ
ระวังนะครับ เอา
ตกน้ำกันแม่นแม่น
เออดีมาก โอ้โหไม่ตกน้ำนะครับ
ตกน้ำปะ
ไม่ธรรมดานะครับคนนี้ ตีไม่ตกน้ำนะครับ เป็นไงบ้างครับคุณอ้อสนุกไหม
สนุกสนุกค่ะ
<laughs>
โอเค นี่คือฉันต้องตีสุดฤทธิ์เลยใช่ไหม
บรรยากาศยามเย็นแสงโพล้เพล้นะครับ ของสนามพาสาม
ไปแล้วเขาไปแล้ว มา
เราก็จะ ตีกันนั่นปักทีแล้วเรียบร้อย ลอยโด่งเห็นเป็นสง่า โอ้วิ่งไปตามทางเลยดีนะไม่ลงน้ำโอ้โห
ตรงนี้ไปไหน ลงน้ำปะ
ไม่ลง เธอหันมาดูทางสิเธอจะไปเล็งตรงนั้นมันจะมองเห็นทางได้ไง มันมองไม่เห็นทางเธอต้องมาเล็งฝั่งนี้มายืนฝั่งนี้ถึงจะมองเห็นเส้น
โกบอกให้เรายืนคอมแล้วก็
ก็ยืนค่อมเธอมองก่อน
ทำไม
มองฝั่งทางนี้มองทางนี้ไป มองเส้นว่าเธอจะเล็งไปทางไหน
ก็ใช่ไง ทำไมอ่ะฉันผิดตรงไหนวะ
ผิดสิ
ผิดอะไร
นั่นน่ะมันจะตกมาทางนี้แล้วเนี่ยเธอดูนะตีปุ๊บมันจะมานี่เลย ลองตีดูดิ เห็นไหมเป๊ะ <laughs> ลงไปเลยนะครับ พาแล้วนะครับโอ้โหพาที่หนึ่งนะครับ มาขอยืมหน่อย
คาแรก
ของเราจะพาไหม อ่ะถือให้หน่อยสิ นี่พัดมือเดียวด้วย เดี๋ยวผมจะพัดมือเดียว
พัดพาเลยนะเนี่ย
ดูนะ ลงไปเลย ลงไปเลยโอ้ย โบกี้ โบกี้ครับ
ค่ะค่ะ
นี่คุณอ้อพาไปนะครับ
ยุงหลาย ยุงหลาย
ยุงลาย
ยุงหลาย
ยุงยุงเยอะ
ยุงเยอะอ๋อยุงลาย
<laughs> ยุงหลาย
ยุงลาย
ไปทางไหนต่อ
ไปไงต่อ
หลุมเจ็ด
เจ็ดสุดท้ายแล้วว่า
หลุมสุดท้ายแล้วเหรอ เห็นไหมบอกแล้วให้สิบแปดหลุมไม่เชื่อ
แล้วในนี้มีสิบแปดเหรอ เล่นวนเลย
ก็วนไง
โอ้ไม่เอาหรอก
เดี๋ยวผมมาเล่นเขาหน่ะ สวัสดีครับ ก็เป็นว่าจบไปแล้วนะครับกับ การออกรอบ เก้า หลุมนะครับ ที่สนามพาสามของเรานะครับ คุณอ้อก็ได้พาไปหนึ่งพานะครับ อ่าแล้วเดี๋ยวเราจะไปดูกันว่า การพัฒนาของเขานะครับ จะเป็นยังไง เราจะไปออกรอบใหญ่นะครับ สิบแปด หลุมนะครับ สนามใหญ่นะครับ ดูซิว่าจะโอเคหรือเปล่านะครับ อย่าลืมติดตามพวกเรานะครับ บ๊ายบาย ไปก่อน